ความคิดถึงเนี่ยมันส่งถึงกันได้ไหมหนูเนี่ยเปลี่ยนพลังงานตามที่ครูบอกเลยแต่เขามองไม่เห็นเราจะส่งความคิดถึงไปให้คนที่จากไปเราจะส่งความคิดถึงไปให้คนที่อยู่ไกลเราจะส่งความคิดถึงไปให้คนที่อาจจะไม่ชอบหน้ากับเราก็ได้แต่เราอยากให้เขาชอบหน้าเราเราจะส่งให้มันถึงวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันข้อหนึ่งคืออะไรพลังงานไม่สิ้นสุดไม่ว่าจะเป็นความคิดถึงด้วยความรู้สึกไหนมันไปถึงด้วยความรู้สึกนั้นแน่นอนสมมติถ้าเกิดครูบอกว่าเฮ้ยทุกคนคิดถึงจังเลยครูจะส่งสัญญาณอะไรออกไปมันก็ส่งไปถึงพวกเราตาม vibration ของครูด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราคิดอะไรก็ตามมันบวกกับอารมณ์ที่เรารู้สึกความรู้สึกที่เรารู้สึกนักเรียนครูหรือว่าใครหลายๆคนที่มาดูคลิปครูแล้วบอกว่าหนูทำตามที่ครูบอกเปลี่ยนพลังงานคิดถึงเขาในแง่ดีขอบคุณเขาที่เขารักเราขอบคุณเขาที่เคยดีกับเราขอบคุณเขานู่นนี่นั่นแล้วกลายเป็นว่าอยู่ๆแฟนก็ปลดบล็อกแล้วก็ทักมาด้วยข้อสองเนี่ยคือคิดยังไงก็ถึงแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราคิดถึงเขามากจนแบบโอ๊ยแทบจะดิ้นตายเศร้ามากหดหู่มากเมื่อไหร่เขาจะรักเราสักทีเมื่อไหร่เขาจะลืมเรื่องเก่าๆเท่ากับว่าเรากำลังส่งไวบเรชั่นของความรู้สึกเศร้าความรู้สึกแย่ความรู้สึกร้อนรนส่งไปให้กับเขาเมื่อเขาคิดถึงเรากลับมาหรือเขาฝันถึงเรากลายเป็นเรื่องร้อนรนขึ้นมาถ้าจะบอกเถียงครูนะว่าก็หนูรักอะหนูก็ส่งไปแต่หนูเสียใจไงหนูเลยส่งพลังงานนี้แต่หนูส่งไปด้วยความรักอะครูจะบอกให้ว่าความรู้สึกบวกที่มันเป็นความรักก็จริงแต่มันแพ้อะไรแพ้ความกลัวกลัวว่าเขาจะมีคนอื่นกลัวว่าเขาจะไม่รักเราไม่เห็นค่าเราไม่กลับมาหาเราความรักที่ส่งไปอะมันเป็นรักที่ไม่ได้บริสุทธิ์จริงมันก็เลยแพ้ความกลัวที่บริสุทธิ์จริงเข้มข้นจริงมันเข้มข้นมากกว่าความรักที่เราคิดถึงเขาดังนั้นมันจึงแพ้ vibration ลบๆเขารับพลังงานอะไรล่ะถึงก็จริงแต่ถึงแบบแย่ๆถึงแบบตะกุกตะกักแต่ถ้าเราบอกว่าฉันคิดถึงด้วยความปรารถนาดีคิดถึงด้วยความรักขออวยพรเขาให้เขามีความสุขขอบคุณเขาที่เคยรักกันถ้าเราเป็นพลังงานบริสุทธิ์แบบนี้เขาก็จะรับพลังงานดีนั้นข้อสามคืออย่าปล่อยให้ความกลัวมันเข้ามาแทรกและเมื่อคิดถึงทำยังไงจงคิดถึงแต่เรื่องดีๆทำได้ดีที่สุดคือขอบคุณเขา ส่งความปรารถนาดีให้กับเขา มันเป็นคาบเกี่ยวนะ มันจะดีหรือไม่ดีนะ <laughs> ขึ้นอยู่กับตัวเรา ถ้าเราคิดถึงแล้วปล่อยให้ความคิดลบหรือว่าความกลัวมันเข้ามาแทรกแทรกแทรกเราจะจิตตก แต่ถ้าเราคิดถึงและเราบอกว่าเราไม่กลัวหรอก ต่อให้เขาไม่กลับมาก็ตาม หรือว่าไม่ได้กลับมารักกันเหมือนเดิมเราก็จะเก็บความรักนี้เอาไว้ เราก็จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้เอาไว้ ก็สามารถที่จะส่งความคิดถึงแบบเนี้ยไปให้เขาได้เหมือนกัน เพื่อให้เขารับรู้ถึงพลังงานดีๆของเรา แล้วความมหัศจรรย์มันจะเกิดขึ้น สำหรับวันนี้ บายบายกันไปก่อนทุกคนนะคะ บาย